โอเค เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังครับว่า เวลาเรา ขับรถนะครับก่อนเราซื้อเนี่ยวิธีลองเราจะลองยังไงนะครับ สมมติวันนี้คุณไปดูรถคันหนึ่งคุณบอกเฮ้ยแล้วคุณจะซื้อรถคันนี้เหรอนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่า รอบแรกเนี่ย สตาร์ทรถเสร็จฟังเสียงเครื่องนะครับ รอบเวลาเราเปิดแอร์เนี่ย ควรจะอยู่ประมาณ900 RPM ถ้าเราปิดแอร์เนี่ยรอบต้องอยู่ที่นิ่งๆนะครับ ที่ 1,200 RPM คือรอบที่เข็มที่เลข1จุดๆอ่ะนะเขาเรียก 1,200 นะครับ 1,200 ถึง 1,300 นี่คือรอบที่ stable นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่อยากให้ลองก่อนคือว่าลองจอดเฉยๆนะครับเข้าเกียร์ว่าง เหยียบเบรก เข้าเกียร์ D dog พอเกียร์ D เสร็จปุ๊บเนี่ยมีเสียงตึ้ง ถ้ามีเสียงตึ้งเนี่ยแสดงว่า ตึ้งเนี่ยมันจะมาจากระบบส่งกำลังนะครับเพลากลางกับเฟืองท้าย แสดงว่าเริ่มชุดส่งกำลังมีเสียงที่ ไม่น่าจะดีแล้ว นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราเข้าเกียร์ D จอดนิ่งๆนะแล้วเข้าเกียร์ D แล้วเงียบไม่มีเสียง ตื้อตึ้งเนี่ยถ้าไม่มีแสดงว่า ชุดส่งกำลังโอเคนะครับ ก็ลองเข้ามาที่เกียร์ R นะครับดันไปที่เกียร์ R ว่าเกียร์ R เนี่ย เกียร์ถอยหลังจะมีเสียงไหม
พี่เมย์อุ้มเขาหน่อย
โอเคถ้าดันมาค่อยๆดันไปที่เกียร์ R แล้วผ่านไม่มีเสียงแสดงว่า ระบบส่งกำลังโอเคนะครับ ทีเนี้ย เวลาเราลองยังไงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เอารถออกมาขับที่บอกว่าต้องลองต้องขับเร็วเนี่ยผมบอกเลยไม่ใช่เป็นการลองรถที่ผิดนะครับ ถ้าคุณขับเร็วอ่ะคุณจะไป concentrate กับการลองที่ เป็นห่วงเรื่องความเร็วต้องลองขับช้าๆนะครับช้าสัก10ไม่เกิน20แล้วก็ไปลองที่พื้นเป็นหลุมเยอะๆนะครับช้าๆตกหลุมตกหลุมลูกระนาด พื้นขรุขระเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงเลยว่า ตึกตักกึกกึกอย่างเงี้ยคือเสียงโช้คนะครับจะดังกึกกึกนะครับ ถ้าเสียงคลอนขึ้นมาที่สถานที่พวงมาลัยเนี่ยคือแหลกพวงมาลัยหลวมนะครับพวงมาลัยคุณจับเลยถ้ามันโยกมันวิววิวเนี่ยแสดงว่าแหลกหลวมละนะครับ พวงมาลัยช่วงล่างนะครับทีนี้ก็ลองจากที่จะช้าเนี่ยอาจจะขับเร็วขึ้นนิดนึงแล้วลอง หักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ คุณก็จะรู้ว่า ลูกหมากยังคมอยู่ไหมถ้าเลี้ยวหักซ้ายหักขวาปุ๊บแล้วเลี้ยวตามมือเลยไม่ดีเลย์แสดงว่าพวงมาลัยลูกหมากคม ไม่ต้องซ่อมแต่ถ้าคุณเลี้ยวรถ แล้วมันจะนับ1ถึงเลี้ยวแสดงว่าลูกหมากเริ่มไม่ผ่านละนะครับ อันต่อมาหลังจากที่เราลองช่วงล่างลองเกียร์แล้วเนี่ย เราออกมาขับครับ ผมแนะนำหาที่โล่งๆนะ หรือว่าออกไฟแดงเนี่ยปล่อยคนวิ่งไปนิดนึงก่อน แล้วคุณซัดเลยครับ เหยียบเต็มเลยนะเหยียบให้แบบ 100% คันเร่งนะ1เกียร์1เกียร์2เกียร์3ถ้า3เกียร์เนี่ยไม่มีอะไรโชว์ไม่มีไฟโชว์แสดงว่าระบบเซ็นเซอร์ออกซิเจนน้ำมันไฟ3อย่าง match กันแล้วเนี่ย คือผ่านนะครับ ขอย้ำนะครับเวลาลองเนี่ยต้อง1 2 3แล้วเหยียบให้คันเร่ง 100% เลยนะห้ามแบบค่อยๆเหยียบมันไม่งั้นน่ะเซ็นเซอร์มันจะไม่ตกใจนะครับผมต้องการให้เซ็นเซอร์มันตกใจพอมันตกใจเนี่ยมันจะประมวลผลเลยว่าอากาศน้ำมันไฟ3อย่างเนี่ยสัมพันธ์ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ย้ำเลยว่าเวลาลองนะครับเหยียบคันเร่ง 100% แล้วลองเลยเปลี่ยนเกียร์1 2 3ถ้าไม่มีไฟโชว์แสดงว่า เครื่องค่อนข้างโอเค อันนี้คือเรายังไม่ได้เปิดเครื่องดูนะคือแต่ถ้าสมมติเครื่องไม่โอเคเนี่ยครับมันจะโชว์เลยว่า จะมีไฟ alarm โชว์เลยบางคนเนี่ยก่อนขายเนี่ยเขาจะไปลบไฟ ลบหลอกแล้วว่าเฮ้ยรถ perfect ไม่มีไฟเตือนแต่วิธีการลองแบบนี้มันจะทำให้เครื่องตกใจนะครับเครื่องเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยรถไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เป็นอะไรบ้างนะครับก็วันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับก่อน คนที่จะลองรถนะครับโดยที่ไม่ต้องดูรถนะครับขึ้นมาถึงปุ๊บผมลองเลยผมลอง3เรื่อง ฟังเสียงเกียร์ เกียร์ดีเกียร์ R เงียบไหมนะครับลองช่วงล่างลองวนกับรอบหนึ่งหาพื้นที่ขรุขระเยอะๆเฮ้ยโช้คช่วงล่างมันยังไงสุดท้ายลองเครื่องด้วยการเหยียบคันเร่งโดยที่ไม่ต้องฟังเสียงถ้าเครื่องเร่งติดเท้าสมบูรณ์ดีไม่มีกลิ่นไหม้ไม่มีกลิ่นควันแสดงว่าเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาโดยที่เราไม่ต้องดูนะครับ ผมแนะนำนะครับว่ารถยนต์สมัยนี้เขาขี้ฟ้องคุณไม่ต้องกังวลเยอะถ้ามันเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยมันฟ้องเลยครับไฟจะโชว์เลยไอ้นู่นไม่สมบูรณ์ไอ้นี่ไม่สมบูรณ์นะครับ ขึ้นรถแล้วเช็คก่อนว่าเกียร์มีปัญหาไหมจอดนิ่งๆเข้าเกียร์ดีนะครับมีเสียงตึ้งไหม แล้วก็กลับมาที่เกียร์ว่างแล้วดันกลับมาที่เกียร์ R ถ้ามีเสียงอืดตึกเนี่ยแสดงว่าเรื่องระบบส่งกำลังเริ่มไม่ดีนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เวลาออกมาลองขับห้ามขับเร็วให้ขับแค่10ไม่เกิน20แล้วตกพยายามขับไปที่หลุมเยอะๆพื้นไม่เรียบคุณจะได้ยินเสียงเลยว่าโช้คช่วงล่างหลวม หลวมถ้ามีเสียงกุกกุกกุกเนี่ยแสดงว่าหลวมละนะครับ แล้วก็ลองตั้งพวงมาลัยครับโยก ขับความเร็ว10 20เนี่ยลองเพิ่มความเร็วนิดนึงสักประมาณ30 40โยกซ้ายโยกขวา ถ้าเลี้ยวปุ๊บมันยังไม่เลี้ยวตามเขาเรียกว่า delay แสดงว่าลูกหมากเริ่มไม่ดีแล้วนะครับเริ่มไม่คม สุดท้ายครับ ลองหาที่โล่งๆนะครับ kick down เหยียบให้เต็มที่1 2 3แล้วเหยียบ 100% ไม่ต้องกลัว1 2 3ปุ๊บถ้า3เกียร์ผ่าน perfect แล้วแต่ต้องเหยียบให้ 100% นะครับผมใช้คำว่าทำให้เครื่องเขาตกใจนะครับก็เทคนิคดีๆของเช้านี้ครับกับการไลฟ์ในวันนี้ว่าการจะซื้อรถยนต์มือสองโดยที่ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงคุณต้องลองยังไงนะครับ